สวัสดีครับ ผมนายปรับปรุงทำดี จะมาบรรยายเรื่อง การปรับปรุงกระบวนการผลิต ในหัวข้อ แผนผังกระบวนการ และการค้นหาความสูญเปล่า โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ครับ 1. บอกความสำคัญ ของแผนผังกระบวนการได้ 2. รู้จักวิธีการใช้งาน ของแผนผังแต่ละประเภท 3. สามารถเขียนแผนผังกระบวนการได้ 4. สามารถบอกความหมาย ของความสูญเปล่า และจำแนกประเภทได้ 5. สามารถค้นหาความสูญเปล่า ในการทำงานประจำวัน และนำมาทำเป็นโครงการ เพื่อปรับปรุงกระบวนการผลิต หรือขั้นตอนการทำงานได้ครับ กระบวนการหรือ process หมายถึงชุดของกิจกรรม ที่เปลี่ยน input หรือปัจจัยนำเข้า ให้กลายเป็น output หรือผลลัพธ์ ซึ่งกระบวนการหรือ process คือขั้นตอนที่เพิ่มมูลค่า value added steps หรือที่เรียกว่า transformation เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ตรงตามความต้องการของลูกค้า แผนผังกระบวนการคือ การแสดงกระบวนการผลิตในรูปของภาพ เพื่อให้ง่ายต่อการอธิบาย ถึงรูปแบบของกระบวนการผลิต หรือขั้นตอนการทำงานต่างๆ ซึ่งระดับของแผนผังกระบวนการ สามารถแยกได้ดังนี้ 1. ระดับธุรกิจหรือ macro ที่บอกถึงภาพรวมของทั้งธุรกิจ 2. ระดับกระบวนการหรือไมโคร ที่แสดงให้เห็นรายละเอียดของกระบวนการมากขึ้น 3. ระดับขั้นตอนการเคลื่อนไหว หรือ hyper micro คือแผนผังระดับละเอียด ใช้ในการวิเคราะห์ ในกระบวนการย่อย ถึงระดับการเคลื่อนไหว ของคนหรือเครื่องจักร ในการค้นหาความสูญเปล่า จะใช้แผนผังระดับกระบวนการ และระดับขั้นตอนการเคลื่อนไหว เพื่ออธิบายลักษณะ การเกิดความสูญเปล่า และแนวทางการปรับปรุง แผนผังกระบวนการ ที่พบมากมี 3 กรณีดังนี้ครับ 1. แบบที่คิดว่าน่าจะเป็น คือ มีการผลิตสินค้า ที่มีความน่าเชื่อถือ การตรวจสอบน้อย 2. แบบที่เกิดจริง คือ มีการผลิตสินค้า ที่มีความน่าเชื่อถือ แต่มีขั้นตอนการตรวจสอบมาก 3. แบบที่ควรจะเป็น คือ มีการผลิตสินค้า ที่มีความน่าเชื่อถือได้มาตรฐาน ตรงตามข้อกำหนดทุกขั้นตอน จากที่กล่าวมา การออกแบบกระบวนการผลิต ต้องมีขั้นตอนน้อยที่สุด และต้องผลิตสินค้าที่ได้คุณภาพ ตรงตามลูกค้าต้องการ นี่คือตัวอย่าง การเขียนแผนผังกระบวนการ ที่ใช้สัญลักษณ์รูปภาพ เพื่ออธิบายกระบวนการ หรือขั้นตอนการทำงาน สัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนแผนผังกระบวนการมีดังนี้ครับ 1. รูปสี่เหลี่ยมแทน กระบวนการ หรือขั้นตอนปฏิบัติต่างๆ 2. รูปลูกศรแทนการขนส่ง หรือขั้นตอนการเคลื่อนย้ายต่างๆ 3. รูปสามเหลี่ยมคว่ำแทนการจัดเก็บต่างๆ เช่น การจัดเก็บวัตถุดิบ หรือคลังสินค้า 4. รูปสี่เหลี่ยมด้านข้างโค้ง แทนการรอเช่น รอวัตถุดิบ รอการขนส่งรอตรวจสอบ 5. รูปวงกลม แทน ขั้นตอนการตรวจสอบต่างๆ เช่น ตรวจวัตถุดิบตรวจชิ้นงาน 6. รูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด แทนขั้นตอนการตัดสินใจ ต่อมาคือแผนผังกระบวนการ แบบ Process Flowchart หรือแผนผังกระบวนการไหล เป็นเครื่องมือที่ใช้แสดงลำดับของขั้นตอนในกระบวนการทำงาน โดยใช้สัญลักษณ์ มาตรฐานเพื่อช่วยให้เข้าใจและวิเคราะห์กระบวนการ ได้ง่ายขึ้น ซึ่งวัตถุประสงค์ของ Process Flow Chart เพื่อ 1. แสดงลำดับของกิจกรรม หรือขั้นตอนในการทำงาน 2. วิเคราะห์ และระบุจุดที่สามารถปรับปรุงกระบวนการได้ 3. ลดความสูญเปล่า หรือ Waste ตามแนวคิด Lean Six Sigma 4. ช่วยให้ทีมงานเข้าใจและปฏิบัติตามกระบวนการอย่างถูกต้อง สำหรับการนำมาใช้งานเมื่อ 1. ต้องการวิเคราะห์ กระบวนการทำงาน เพื่อหาโอกาสปรับปรุง 2. ต้องการลดความซับซ้อนของกระบวนการ 3. มีปัญหาในกระบวนการ และต้องการหาแนวทางแก้ไข 4. ต้องการสร้างมาตรฐานการทำงาน Standard Operating Procedure หรือ SOP แผนผังกระบวนการเพิ่มคุณค่า หรือ Value Stream Mapping VSM เป็นเครื่องมือ ที่ใช้ใน Lean Six Sigma เพื่อแสดงให้เห็นภาพรวม ของกระบวนการผลิต หรือบริการโดยมุ่งเน้นไปที่กระแสของข้อมูลและวัตถุดิบเพื่อวิเคราะห์และปรับปรุงกระบวนการ ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น โดยแบ่งกิจกรรมออกเป็น 3 ประเภทดังนี้ 1. Value Added Activities หรือ VA คือขั้นตอนที่สร้างคุณค่า ให้กับสินค้าบริการและลูกค้ายอมจ่ายเงินให้ 2. Non-Value Added Activities หรือ NVA คือขั้นตอนที่ไม่สร้างคุณค่า และเป็นความสูญเปล่า ที่ควรลดหรือกำจัด 3. Necessary Non-Value Added Activities หรือ NNVA คือขั้นตอนที่ไม่สร้างคุณค่า แต่จำเป็นต้องมีเช่น การตรวจสอบคุณภาพ หรือเอกสารที่ต้องใช้ ตามกฎหมาย ส่วนประกอบสำคัญของ VSM คือ 1. กระแสของวัตถุดิบ คือ การเคลื่อนย้ายของวัตถุดิบตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทาง 2. กระแสของข้อมูล คือ ข้อมูลที่ใช้ควบคุม กระบวนการผลิตเช่น คำสั่งซื้อจากลูกค้า 3. เวลาที่ใช้ในแต่ละขั้นตอนคือเวลาที่ใช้ไปกับ Value Added และ Non Value Added 4 Lead Time และ Cycle Time คือ เวลาที่ใช้ตั้งแต่เริ่มกระบวนการ จนถึงสินค้าพร้อมส่ง การใช้งาน VSM เมื่อ 1. ต้องการปรับปรุงกระบวนการผลิตหรือบริการ ให้เร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพสูงขึ้น 2. ต้องการลดของเสีย และเวลาสูญเปล่า 3. ต้องการสร้างกระบวนการไหลที่ราบรื่น 4. ต้องการลด lead time สรุป VSM เป็นเครื่องมือ ที่ช่วยให้เราเห็นภาพรวม ของกระบวนการทั้งหมด เพื่อค้นหาความสูญเปล่า และออกแบบกระบวนการใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ความสูญเปล่าคือ Waste หรือ Muda หมายถึง กิจกรรม หรือกระบวนการที่ไม่สร้างคุณค่า หรือ Non-Value Added Activities หรือ NVA แต่ยังคงมีอยู่ในกระบวนการทำงาน ซึ่งส่งผลให้เกิดต้นทุนที่สูงขึ้นทำให้การผลิต หรือการให้บริการ ไม่มีประสิทธิภาพ แนวทางการลดความสูญเปล่า มีดังนี้ 1. ดำเนินกิจกรรม 5 ส 2. เพื่อลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็น 3. ไคเซนปรับปรุงกระบวนการอย่างต่อเนื่อง 4. ลดสินค้าคงคลัง ผลลัพธ์ที่ได้จากการลดความสูญเปล่า 1. ลดต้นทุนการผลิต 2. เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน 3. ปรับปรุงคุณภาพสินค้า 4. เพิ่มความพึงพอใจของลูกค้า เมื่อดำเนินกิจกรรมกำจัดความสูญเปล่า จะส่งผลให้เวลาการผลิต หรือ lead time ลดลง สามารถสร้างความพึงพอใจ ให้กับลูกค้าได้ การกำจัดความสูญเปล่า จะดำเนินตามหลัก Six Sigma โดยเริ่มจากขั้นตอนแรก คือ Define ดำเนินการค้นหาความสูญเปล่า และกำหนดหัวข้อของปัญหา พร้อมด้วยระบุมูลเหตุจูงใจ ที่ต้องการกำจัดความสูญเปล่า ความสูญเปล่าหลักมี 7 ประเภท ดังนี้ 1. การผลิตเกินความจำเป็น หรือ Overproduction คือการผลิตมากเกินไป ก่อนที่ลูกค้าต้องการจริง ตัวอย่างเช่น การผลิตสินค้าจำนวนมาก โดยไม่มีออเดอร์แน่นอน 2. สินค้าคงคลังเกินจำเป็น หรือ Inventory คือการมีสินค้าคงคลัง มากเกินไป ทำให้ต้นทุนเพิ่มขึ้น ตัวอย่างเช่น วัตถุดิบหรือสินค้าคงคลัง ที่ถูกเก็บไว้นานเกินไป 3. เวลารอคอยที่ไม่จำเป็น หรือ waiting คือเวลาที่ต้องรอคอยข้อมูลวัสดุหรือคำสั่ง ตัวอย่างเช่น พนักงานรอเอกสารอนุมัติ หรือรอเครื่องจักรทำงาน 4. การเคลื่อนไหวที่สูญเปล่า หรือ motion คือการเคลื่อนไหว ของพนักงานหรือเครื่องจักร ที่ไม่มีประสิทธิภาพ ตัวอย่างเช่น พนักงานต้องเดินไปหยิบเครื่องมือบ่อยครั้ง 5. การขนส่งที่ไม่จำเป็น หรือ transportation คือการเคลื่อนย้ายวัตถุดิบสินค้าหรือข้อมูล โดยไม่จำเป็น ตัวอย่างเช่น การขนส่งวัตถุดิบ ข้ามแผนกโดยไม่จำเป็น 6. ของเสียและงานที่ต้องแก้ไขใหม่ หรือ defect and rework คือของเสียหรือสินค้า ที่ต้องทำใหม่ทำให้ต้นทุนสูงขึ้น ตัวอย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ที่มีข้อบกพร่อง ต้องแก้ไขหรือกำจัดทิ้ง 7. กระบวนการ ที่ซับซ้อนเกินไป หรือ over processing คือทำงานเกินความจำเป็นโดยไม่เพิ่มมูลค่าให้สินค้า ตัวอย่างเช่น ใช้เอกสารหลายชุดแทนที่จะใช้เอกสารเดียว หรือ สร้างกระบวนการ เพื่อมาแก้ไขงาน ซึ่งปัจจุบันมีความสูญเปล่า ข้อที่ 8 คือ การใช้ทักษะไม่เต็มศักยภาพ หรือ skill underutilized หมายถึง ไม่ใช้ความสามารถ ของพนักงานให้เต็มที่ ตัวอย่างเช่น พนักงานมีแนวคิด การปรับปรุงงานที่ดีสามารถลดความสูญเปล่าได้ แต่ไม่มีโอกาสเสนอแนะ จากทั้งหมดที่กล่าวมา เป็นความสูญเปล่า ที่แฝงอยู่ในกระบวนการผลิตซึ่งต้องทำการกำจัด ให้ลดลงหรือหมดไป เพื่อลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการผลิตรวมถึง เพิ่มประสิทธิผลการผลิต ต่อมาคือหลักที่ใช้ในการท่องจำ ประเภทของความสูญเปล่า 1. ย้ายบ่อย 2. คอยนาน 3. สต็อกบาน 4. งานผิด 5. ผลิตเกิน 6. เดินเอื้อมหัน 7. ขั้นตอนไร้ค่า ตัวอย่างความสูญเปล่า ข้อย้ายบ่อย ในวงกลมสีแดงจะเห็นพนักงานกำลังขนย้ายสินค้า จากขั้นตอนหนึ่ง มาอีกขั้นตอนหนึ่ง ซึ่งจากภาพจะมีความสูญเปล่าอีกข้อหนึ่งที่แฝงอยู่ คือเดินเอื้อมหัน ต่อมาคือตัวอย่างความสูญเปล่า หัวข้อคอยนาน จากภาพจะเห็นพนักงานต้องรอวัตถุดิบเข้าสู่กระบวนการผลิต ซึ่งอาจส่งผลให้สิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้า จากการเดินสายพานลำเลียงเปล่า ต่อมาคือความสูญเปล่า หัวข้อสต็อกบาน จากภาพคือลักษณะการจัดเก็บสินค้าที่มากเกินไป แต่มีความสูญเปล่าที่แฝงอยู่ คืองานผิด ตัวอย่างความสูญเปล่าต่อมา คืองานผิด จากภาพเป็นสินค้า ที่ผิดจากมาตรฐานที่กำหนด ต้องนำกลับไปแก้ไขใหม่ ซึ่งจะทำให้เกิดความสูญเปล่า อีกหัวข้อหนึ่งคือ ขั้นตอนไร้ค่า ต่อมาคือความสูญเปล่า หัวข้อผลิตเกิน คือลักษณะการผลิตที่มีการเร่งผลิตจากขั้นตอนก่อนหน้าทำให้วัตถุดิบมากองอยู่ที่ขั้นตอนถัดไป ซึ่งอาจส่งผลต่อคุณภาพสินค้าได้ แนวทางการแก้ไขคือ ต้องปรับจังหวะการผลิต ให้เหมาะสม หัวข้อต่อมาคือเดินเอื้อมหัน คือลักษณะกิจกรรมการปฏิบัติงานของพนักงานที่ต้องก้มหยิบของหรือต้องยกของ อาจส่งผลต่อสุขภาพ ของพนักงาน แนวทางการแก้ไขคือ หาอุปกรณ์ทุ่นแรงเข้ามาช่วยในการปฏิบัติงาน และหัวข้อสุดท้ายคือ ขั้นตอนไร้ค่า คือขั้นตอนที่เป็นผลต่อเนื่องมาจากความสูญเปล่าหัวข้องานผิด จึงทำให้ต้องสร้างกระบวนการแก้ไขขึ้นมารองรับทำให้เสียเวลาและแรงงาน แนวทางการปรับปรุงดำเนินการค้นหาปัจจัยที่ส่งผลทำให้เกิดงานผิดแล้วทำการแก้ไข สำหรับงานที่ต้องส่ง คือ 1. แผนผังกระบวนการผลิต 2. จำนวนความสูญเปล่า ในแต่ละกระบวนการผลิต ระยะเวลาส่งงานคือ หลังจากอบรมเสร็จ1สัปดาห์ครับ